ครบผมอิิชัยตุ้มวโชคเขาที่เล่นช่แหมวันนี้จะมาวันนี้อยู่ที่คอปคุณพาโกปงานงานอะรูงานหลวงพ่อบัวน้อยค่ะเป็นงานร้านนี้ก็เป็นร้านไอศครี้านแมลงมอสก็เป็นแมลงมอสนะก็ตาที่เขาเสร็จทั้หนหลายแบบแล้วก็แส่รสจดไหมแมระชาแมงดาแมงมันตดเต่าทีนูสดิ้งเขียดที่เหนีแล้วก็ นี่คือเพื่อนของในกลุ่มของเราสคนนี่ชิคก้านี่ชิคกอ้านี่อที่กัยิ่มกันอยู่เลยในนี้ก็จะมีสิ่งที่ขายดีที่สุดในร้านส่อย่างนะครับอย่างแรกก็คือตักแตนูฟันรสชาตินาเป็นงยมันมันอหวานรม ไมสารสวนครับกินง่ายมากสำหรับคนที่เพิ่งหัดกินอยากกินนี้ได้อร่อยไม่รอดแล้วอยากมีไม้คลายแม็กนี่ครับเรยก่อะรกบัอะไรอ่ะหรือเกียบดม่ร้อ่ะแต่โอ้ ออยทั pas, ่ àn, donc, de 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 ่าที่บาทีบาทยังไงก็ขอเชิญมาดินดาพลังนี่ไปดูที่ร้านกันเถอะดูที่ร้านนี่หลายต๊วมากเยอะเยอะเลย အအအဖကကိေပင်ေကညီးတက်မြိေရစ်လ